เมียนบ่
ธนพรบุตรประสานะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองหมู่4บ้านสูบค่ะ ขออนุญาตบ่เลยนะคะ
อาจารย์ถ้าอยากได้แล้วสั่งเด้อ
อุ้ยเอาไว้ก่อน
ค่ะวันนี้ก็
เดี๋ยวก็ทำให้
อัน มากับผ้า
<laughs> เอาไว้ก่อน
ฝ้ายทอมือลายเสน่ห์เลยค่ะเป็นอย่างคือว่าเสน่ห์เลยที่ อันเพราะว่า เคยไปเปิดหนังสือบันทึกว่าเจ้าของไปใดมาแดงสินะคะ เคยไปไล่มองไปเที่ยวไล่มองเพราะว่าอีเป็น อันเที่ยวเบิ่งการเลี้ยงของอำเภอต่างๆ ในช่วงเทศกาลนะคะแล้วก็ ไปเที่ยวตามธรรมชาติ มันมีลายแรกนี่ตัวแรกนี่ก็คือว่านปอห้อมค่ะหรือว่าว่านห้อม ว่านตัวนี้ คนผู้เฒ่าสมัยแต่ก่อนเพิ่นบอกว่า ใช้ไอ้เฮ็ดน้ำหอมเอาไว้สะสมค่ะสะสมผู้เฒ่าตอนสงกรานต์นะคะ แล้วก็อันสรรพคุณทางยาของเพิ่นนี้ก็สิเป็น ซอยบำรุงหัวใจค่ะคลายเครียดแล้วก็ซอยให้หลับได้สบายขึ้นหลับลึกขึ้นนั่นสินะคะ ทางด้าน เมตตามหานิยมก็มีค่ะ ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูเนาะค่ะกับอัน ว่านหอมเนี่ยค่ะ เป็นต้นเพิ่นปลูกไว้หน้าบ้านก็เชื่อกันว่ากันภูตผีปีศาจอิหยังซี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นดอกอินทวาค่ะ ดอกไม้ดอกอินทวานี้ก็เป็นดอกไม้ประจำจังหวัด แล้วก็ปลูกกันอยู่สุบานนะคะเมื่อ15ค่ำ8ค่ำเพิ่นก็ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิได้ไปบูชาพระจั่งซี้นะ แล้วก็ อันที่ตะโพนเนาะค่ะ ประทับใจเวลาไปเที่ยวด้านซ้าย ไปเที่ยวด้านซ้าย
เอาข้าวมาในอันนั้นเด้แถวนั้นตัวซี่
ดอก
แซ่บๆมันหยังเออ
อ๋อ อันนี้ตุ้มค่ะ ดอกตุ้ม ตุ้มน้อยนะคะ
อืม
เบิ่งใจ แล้วก็
อืม
ที่ตะโพน
อืม
ไปเที่ยวด้านซ้ายเราประทับใจนะคะ อันดับแรกก่อนอีไปฮอดพระธาตุ อยู่หน้าปั๊มปตทก็เห็นอีตะโพนใหญ่ก่อน เนาะ ก็เลยเอามาใส่ไว้นะคะ เวลาคิดถึงก็เลยอาคันถ้าได้เบิ่งพระคืนนี้ก็อีได้คิดแล้วถึงเลยนะบ่ต้องไปสินะ ค่ะแล้วก็เป็นใบเมเปิลค่ะ ใบเมเปิลเป็นเนี่ยคือว่าเป็นสีแดงมาตีเพราะว่า เริ่มขอตั้งแต่เดือนเข้าหน้าหนาวนะคะ ช่วงพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นช่วงเพิ่นใบไม้ร่วงพอดีนะ ก็เลยเห็นเป็นดอกเป็นใบสีแดง อันนี้ก็ต้องขึ้นไปเบิ่งอยู่ภูกระดึงเด้
คริสต์มาสได้ไหม
ได้ค่ะ แล้วก็ พอ เราขึ้นภูกระดึงไปเนาะค่ะ ตามทางขึ้นไปเนี้ยเราก็อีไปเจอเพิ่นก่อน เจอต้นใบเมเปิลก่อน พอย่างขึ้นไปอีก วันนี้ไปฮอดจุดชมวิวแล้วก็สิไปเจอผาลมสักค่ะ ไปเบิ่งพระอาทิตย์อยู่ผาลมสัก อันนี้ก็อีเป็นชะง่อนผา ชะง่อนผาแล้วก็ตรงนี้เป็นต้นสนค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็ เป็นตุ้มค่ะ ตุ้มแบบว่าตุ้มโฮมกันรวมกัน ผ้าผืนนี้นี่บ่สามารถที่ห่อคนเดียวได้ค่ะต้องหลายๆคนหลายๆความคิด อันซุมใหญ่ๆเพราะว่าเฮ็ดอยู่กับซุมใหญ่ๆเพิ่นนะคะก็ซอยกันว่าเขาสิเอามีหยังใส่เข้าไปได้แด่ปรึกษากันค่ะ ตั้งแต่การ ค้นฮูกการค้นมีหยังเนี่ยค่ะ เพิ่นสิมาซอยกันคนละไม้ละมือค่ะ ผู้หนึ่งอาจสิเป็นผู้มัดมีผู้ย้อมตำ
อืม
มันนี้ฮอดเวลาเอาฮูกลงไปใส่กีนะก็บ่สามารถที่ผู้เดียวอีเฮ็ดได้ค่ะก็ต้องแปลงซอยกันจั่งซี้นะ ก็เลยเป็นตุ้มนี่แหละว่าตุ้มโฮมกันนะคะรวมกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันจั่งซี้ ก็เลย รวมออกมาเป็นตั้งชื่อว่าเสน่ห์เลยค่ะ เอารวมของทุกอย่างเอาไว้ในนี้ ค่ะ
ทั้งหมดก่อนจะมาเป็นผืนใช้เวลานานเท่าไหร่คะตั้งแต่กระบวนการแรก
เริ่มจากมัดหมี่ก็ ทอเสร็จก็2 อาทิตย์ค่ะ ป้ายทั้งเส้นต้นเส้นสีที่ใช้เป็นสีเคมีค่ะสีฟ้า
ๆฝ้ายทั้งหมดนะคะเนาะ
ตรงนี้ก็เป็นสีเคมี
ทำไมเลือกสีเคมี
เพราะถ้าจะใช้คำเนี่ยมันไม่ทันค่ะอาจารย์
ด้วยเงื่อนไข
เหมือนใช่เหมือนที่แม่หน่วยว่าก็ใช้หลายวันด้วย
ข้างบนหนูมองว่าเป็นดอกฝ้ายก็ได้นะคะอาจารย์ เป็นเสน่ห์ว่านเสน่ห์จันทร์ก็ได้ถ้ามองว่าฝ้ายสวย
ถามนิดนึงเวลาเราทอผ้าเนี่ย เรานึกถึงว่ามันจะต้องไปทำอะไร เวลาทออย่างเงี้ย มีนึกไว้ไหมว่าจะเป็นผ้านุ่งเอาเป็นผ้าตัดเสื้อไปเป็น โน่นนี่นั่น
คิดว่า ถ้าลายๆแบบนี้เคยคิดนะคะว่าจะตัดเป็นเดรส ซื้อทำงานให้ สาวๆสมัยใหม่เขาใส่กัน เป็นเสื้อส่วนใหญ่เพราะว่า
เพราะฉะนั้นที่มาส่งเข้าประกวดในวันนี้ก็จะเป็นผ้ารวมๆที่ไม่ระบุว่ามันคืออะไร
เป็นตัดเสื้อก็ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นผ้าถุงก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามีผีตาโขนอาจจะไป
อ๋อ
ด่านซ้ายเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แนะนำให้ตัดเสื้อเป็นชุดทำงานดีกว่า
อ๋อมันมีเงื่อนไขบางอันอยู่เนาะในเรื่องวัฒนธรรม ดูละเอียดเนาะหมายถึงในเรื่องของวิธีการประยุกต์วัฒนธรรมมาอะไรเงี้ย เพราะอย่างเราคนนอกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยผีตาโขนมันก็น่าจะอยู่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเวลามาอยู่ปุ๊บมันก็มีปัญหาทันทีแสดงว่าเมื่อกี้ของแม่อำนวยก็มีผีตาโขนด้วยเช่นกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม เพราะว่าเคยไปถามคนที่ด่านซ้ายเขาก็ไม่นิยมเอามาเป็นผ้านุ่ง
ก็จะบอกคนที่สามที่ฟ้าเสมอว่า แนะนำให้ไปตัดเป็นเสื้อคลุมหรือเป็นเสื้อทำงานดีกว่า
อืม
เพราะว่ามีผีตาโขน
ครับ กลุ่มเคยทำลายแบบเนี้ยมาก่อนนะ
เคยทำ
แฟน
เป็นขั้นดอกพิกุลอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อ ที่ไปเลย
เป็นขีด
เป็นขั้นเป็นขีดแทรก
พ่อสองหนึ่งที่ใหญ่
เป็นช่องเป็นช่องไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ
แต่ว่าจะเป็นแค่
ธ.ก.ส.ใคร
ผีตะโขนแล้วก็เป็นนาคเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นพยาน
ทีนี้ก็เลยลองเอามาปรับ
ขอไว้แป๊บเดียว
มาดูบันทึกการเดินทางแล้วปีใหม่น่าจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอามารวมๆกัน ก็เลยเป็นเสน่ห์เลย
เม็ดนี้เท่าไหร่คะผ้าผืนนี้
ยังไม่ได้ตั้งราคา ยังไม่ได้คิดราคาค่ะพี่ค่ะ
หนุ่มลองจับพันตัวที่
พันพี่
คุมที่ไหล่ คุมที่ไหล่
พี่หยงลองทำสิ
คุมที่ไหล่
คุมเลย หรือว่าเป็นเดทเป็นเดทค่ะ
เคยคิดนะคะว่าต่อไปอาจจะทำเป็นผ้าคลุมไหล่ด้วยค่ะ
แต่ถ้าหนูว่าสี
อะไรสี
ด้านหลังสี
แดง
ขาวๆ
เดียว
เอาด้านนี้คือสวยต่างหากอ้าวเฮ้ย
อ๋อด้านนี้ไม่อันนี้ด้านนี้ไม่แกะมีค่ะเพราะ
อันนี้สวยนะเนี่ยอันนี้เนี่ยสีขาวสวยกว่าเว้ย
ไม่แต้มสีค่ะ
<laughs>
ว้ายอันนี้สวยกว่าอันนู้นนั่นสวย
เออ เพราะว่า สีแดง
ทำได้สอง
กว่า
หนูมองดูเหมือน
แบบค่ะบางคนเพื่อนอาจจะ
เออ
เออสีแดงมันทำให้โดดถ้างั้นก็เอาลงไปข้างล่างเงี้ย
ชอบแต้มสีหรือไม่แต้มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สีแดงตัวนั้นเอาไป ไหนล่ะ
สีแดงเอาไว้ข้างล่างอ่ะหนูมองอ่ะ
มันจะได้เด่นเนาะโอ้แดงเนาะเขาว่ามันยังย่อยมากแล้วพอแห้ง
ใช่ค่ะ อืม
สีแดง
ค่ะ แต่มันสวยสีขาวนะสวยสีขาวนะสวย
สีขาวนี่สวยเนี่ย
ไปสองสามเรื่อง
อืม
ไม่แต้มสวยกว่า
ก็สองแบบให้เลือกแค่นั้นใครชอบ
อ่าฮะ
คำว่าไม่
หรือถ้า
แบบไหนก็แบบ
แกะสวย
ใช่ค่ะ
นั้น
กว่าเนาะไม่แกะสวยกว่า
จะใส่เป็นขีดเข้าไปก็แล้วแต่เพื่อนจะสั่งก็ได้
อือฮึ
ส่วนตัวชอบอันนู้น
เหรอ
ดูมันมีดู
เอ
มีอะไร
มันมีอะไร
าสองอันเลย
สอง ได้ค่ะ
ตัดสองสีเลยนะพอสองสี
แต่ว่าถ้ามันเป็นเสื้อหรือว่าเป็นเครื่องแต่งกายเนี่ยมันก็จะได้สองแบบ
อือฮึ
ในกรณีถ้าเกิดว่าเราพูดเก่งๆแนะนำลูกค้าอย่างเนี้ยมันก็จะได้สองชิ้น
ต้องชี้แจงให้เขาฟังค่ะ
ค่ะ
อ่า
ว่าเรามีอันนี้อันนี้
คือ
จริงๆอาจจะไม่ต้องชี้แจงเพราะว่าท้ายสุดเนี่ยมันก็คือบอกเฮ้ยถ้าคุณซื้อไปสองชิ้นเนี่ยรูปแบบเนี้ยมันเป็นสีรูปแบบนี้มันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
นี่นะอาจารย์
อืม
สีแดงเหมาะสำหรับผ้าถุง
ครับ
อันนี้เหมาะสำหรับตัดเสื้อนะมันจะได้ไล่ขึ้นไปพอดีเนาะ
ครับ
สวย
สวยสวย
ก็ได้ลองดู
แต่ถ้าสมมติว่ากลัวเขาว่าผีตะโขนมันเป็นเรื่องวัฒนธรรมเอาอะไรมาแทนผีตะโขน เอาผีคุ้มเต้ามาใส่ไหม
เดี๋ยวจะลอง
นะลองดูเอาผี
ปรับใช้ดู
ผีพุ่มเต้ากลม
คุ้มเต้ามาใส่ มันกลมเนาะมันไม่
มันกลมไม่
อืม
เหลี่ยม
สวย
เอาอะไรมาใส่ตรงนี้มันจะได้สวย
จริงๆกำลังมองว่าไอ้ลายข้างบนน่ะสวย
ลายดอกฝ้าย
อันนี้บอก
ดอกฝ้ายกับเสน่ห์จันทร์
ๆเออ มันสวยๆคุณฟรอมมันสวย
ใช่ค่ะสวยสวย
คืออะไรเราว่านหอมเนี่ยมันเป็นว่านมงคลอยู่แล้ว
ๆครับ
เป็นว่านมงคลอยู่แล้วไป
ใครซื้อผืนนี้ไปแฟนรักแฟนหลงอาจารย์
ครบเลยค่ะ
<laughs> อันนี้มันติดต่อนอกรอบติดต่อนอกรอบกันแล้ว
โอ้แต่ว่ามัดมีกี่วันเสร็จนะ
อาจารย์ยอมหน้าเมเปิลแดงเลยค่ะ
ประมาณ 3-4 วันค่ะ
เดี๋ยวมีลายนี้แหละ
4 วัน
ตัด
เอา
เพราะว่ามัดตัวนี้นะคะอันผู้เฒ่าเนาะเป็นเอ๊ะ
เสื้อเลย ตัดเสื้อเลยค่ะอยากสวย
ผ้าลมซักนะผ้าลมซักเป็นจังได
ครับ
มันจะยากตรงผาลมซัก
อืม อืม
ผาลมซัก
เอายากอะไรตรงนั้นยากอะไร
เอาผู้เฒ่าเพิ่นไม่เคยเพิ่นถาม
ต้นสน
เพื่อนไม่เคยเห็น
ว่า
ต้นสน
เพื่อนไม่
อ๋
ไม่เป็น
เคยเห็น
ต้นสนตรงนี้นะ
อ
ค่ะ
อ๋อมัดแล้วมันคือว่าเป็นต้นสนเอา
อ๋อ
ย้ายมันเป็นจินตนาการ
แต่ถ้าทำเป็นตอนเย็นจะสวยเอาสีแดงน่ะหน่อยเดียวมาใส่กับขาลมสักจะเป็นพระอาทิตย์ตกไง
ค่ะ
ครับครับ
จะได้สวยตรงนั้นมันจ้าดขึ้นไป
อ๋อให้สีแดง
สีแดงมัน
เมเปิ้ลน่ะนะ
ครับครับ
ถ้างั้นก็เอาลงมาข้างล่างนะคะได้สีแดงแต่ถ้าสีขาวตรงนั้น
หรือไม่งั้นเอาเมเปิ้ลมาหล่นไว้กับข้างๆขาลมสักนะ
เก็บเฮียไว้ข้างล่าง
เฮ็ดเฮียไว้ข้างล่างนะจะ
สวย
เอา
สู้เอามันเป็นแถว
ผ้าลมซักเอาผ้าลมซักขึ้นไปไว้ข้างบน
มาไล่โพสเป็นแถวนะเอามาใบหนึ่งสองใบก็พอใช่มันจะขี้งาม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเอามาหลาย
เดี๋ยวลองเอาไปปรับใช้
ใบน้อยค่ะ
อืม
เป็นใบน้อยๆ
ใบน้อย
ลายด้านบนทำนี่ไม่เคยทำมาก่อนนะ
อันนี้เหรอคะยังค่ะนี่ครั้งแรกค่ะ
อันนี้ครั้งแรกเลย สวยอยู่นะสวย
สวยสวยค่ะสวย
สวยคือถ้าทำเต็มผืนเลยเนี่ยผมว่าน่าสนใจอยู่เนาะ
เอาดอกฝ้ายก็ได้เอาว่านหอมก็ได้
ใช่ค่ะ
เต็มผืนไล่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 มาเลย
อืม
อืม น่าสนใจเพราะว่าด้วยฟอร์มด้วยความเป็นสมัยใหม่อะไร
อืม
อืม
ได้
เอาเนาะ
สวยสวยค่ะ
อ่ะโอเค
ครับ
ค่ะ
แต่ผมมักสีขาวผม
ก็จะสวยในแบบหนึ่งอาจารย์